สำหรับวันนี้ก็จะมาทำอีเวนต์ The Hunt กับไอ้แมลงสาบหน้าโง่ของเรานะครับ และอย่าลืมไปติดตามช่องด้วยแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ
ก็สำหรับคนมันจะมีช่วงที่เสียงผมไม่มีด้วยนะครับ แค่นี้แหละ
แมลงสาบช่องสามร้อยช่อง โอเคโอเคให้นายเลือก ให้นายเลือกสักประตูหนึ่งมานายจะเลือกประตูไหน เลือก อย่าเพิ่งเข้าไปนะเลือกประตูไหน เอาประตูนี้ เอาประตูนี้อะ แล้วเอียงแล้วเอียงไปทางด้านนั้นแล้วตรงไป ดูซิเราจะได้อะไร โอ้ นี่มันแบบงัดข้อ <laughs> ใช่ ผมยังไม่ได้ทำเลยซ้ำมันทำยังไงอะ ว้าอะไรนะ ไงแปลกๆนะนายนี่มันนายบอกแปลกๆว่าแบบนี้ไม่ค่อยสำคัญว่ะ เราจะตัดไปแบบที่มันแบบดัง ๆ เลยบีไปดีไหมทุกคน งั้นตัดไปตอนที่ผมทำแบบนี้เสร็จแล้วแล้วกัน ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อาชีพเบนแล้วนะครับ ไปต่อ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมนั้นได้ทำการโอนตัวมานะครับ ทั้งหมด 160คิดก่อนครับ 560 7โอเคครับ 567ตัวที่ผมโอนมานะครับ เย้ผมโอนมาอย่างจริงเลย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตาชิเมนนะคะซึ่งทำไมผมถึงมาอยู่แบบนี้ เพราะว่าผมนั้น เพราะว่าผมนั้นสุ่มมาได้ มูฮาฮาฮามูฮาฮา ฮาวาลีซูมูฮาฮาฮา เพื่อนนายอยู่ไหนแล้ว ไอ บางทีเขาอาจจะเป็นคน ลูกผมจะบอกความลับของช่วงนี้ให้นะครับ เขาเป็นคนบ้าความจริงแล้วน่ะ ฮ่า หมูฮ่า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  เอาไปเอา ถ้าเกิดใครพูดคำว่าหมู่อาหมูอา หมูฮาฮาฮาจะต้องติดคำสาปว่าหมูฮาฮาฮา มันบ้าทุกคนมันพยายามวิ่งหนีเหรียญ
ไอช่วงทุกคนช่วงนี้เสียงผมก็จะหายไปเหมือนกันนะครับ แค่นี้แหละ
วาลี โอ้ย โอ้ย อืม บอกเลยว่าเล่นแบบนี้ทีมีแหลกแน่นอนครับ เออแล้วคุณถึงด่านไหนแล้วล่ะครับ อะไรของคุณเนี่ย คุณรีบเข้ามาเล่นเกมต่อเลยนะครับเดี๋ยวนี้ ไม่คุณต้องมาผ่านโหมดนี้ให้ได้ก่อนเถอะ ไอ้กาก มินิเกมไหน ประตูไหนวะ ประตูไหนโอ้ ผมจะส่งกลับบ้านเก่า มินิเกมอะไรของคุณ หรอ ยัง ได้ด่านไหนมันด่าน11วันนี้ ประตูนี่เหรอทุ่มระเบิดใช่ไหมเพื่อน ทุ่มระเบิด ทำไปทำไมเพื่อน มาถึงตรงนี้ก่อนชนะนะทุกคน ไอชั่วทำไมแกต้องสาปฉันด้วย เฮ้ย อย่าโกงดิ โกงอ่ะ เองไปที่เองตั้งแล้วอ่ะ โกงโกงโกง โกง โกงโกงโกง โกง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  เอง โกงอะเองโกงอะมันโกงทุกคนมันโกงดูมันโกงดิ มันโกงเห็นไหมทุกคนมันพยายามอันนี้ของผมอ่ะ มันไปอีกทางนึงมันโกง สมไอ้ควาย ไม่แกโกงแกโกงเกินแกลืมทางของแกอ่ะแกสร้างไว้อยู่แล้วอะ ตอแหล เออไม่นะ อ้าวเดินมา ทำไมแกนิสัยเหี้ยอย่างนี้ เอ้าพี่บาทตอนมึงก็มึงเดินไปทางที่มึงอันนี้ไม่อยู่แล้วมัน กูไม่ให้ตัวมึงแล้ว เล่นต่อเลยเสียเวลาเหี้ย มึงถึงแดนไหนแล้วนะ มึงรู้ไหมว่ากูผ่านด่านได้แล้ว มึงก็โกงเหมือนกันอะกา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  เสือก เป็นคนที่เสือกว่ะ เสือกโทษทีว่ะ ทอง49แล้วนะจ๊ะไอ้กระจอก เสือกว่ะ ที่ความพยายาม มึงจะไอ้เหี้ยกากากากเหี้ยมึงไป มึงไม่เกี่ยวเอาแล้วมึงมีทองเท่าไหร่ไอ้สัตว์มึงมีทองเท่าไหร่วะ ไอ้สัตว์วิ่งรีบทำให้เสร็จเลยไอ้เหี้ย เก็บเพชรโคตรตึง แล้วก็ ไอ้สัตว์มึงจะมาเปรียบเทียบกูไม่ได้นะมึงไม่มีสิทธิ์ โทษทีว่ากูผ่านแล้วอะ แล้วทำไมวะ มันเป็นยาเลยนะ อู้เจออัน2 ล้านด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้ มีทอง71ละ โทษทีกูบอกว่า71 76เอามึงมาเดี๋ยวกูถ่ายรูปไม่ได้ไอ้สัตว์78ไม่ได้79 80 81 83 84 85 86 88 89 90 1 92 93 94 95 96 97 98 9 101 101 102 103 104 105 106 107 108 109 111 112 มึงไปดูชื่อคลิปช่องกูดิตะ มึงจะอาการหนักขนาดนี้ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทุกคนอย่าไปยุ่งกับมันนะไอ้เหี้ยนี่อาการหนักมาก สัตว์หัวให้กูรับดาวแล้วนี่ โทษทีว่ะอย่าเสือกครับ โอ้ยไอ้ตัวกากเลย โมมึงอย่าโมมากเพื่อนมึงมันกากจะตาย ในเมื่อคงอีกยาวเลยกว่าจะถึงเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าเราจะมาจบคลิปกันดีกว่านะครับทุกคน โอเคตั้งตอนนี้ผมก็กำลังจะจบคลิปแล้วนะคุณ อย่าลืมไปติดตามช่องมันด้วยแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผมทุกคนทุกคน
หลังจากนี้ผมก็จะเริ่มแบบตัดต่อคลิปนะครับ แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย